ตัวอย่างความน่าจะเป็นข้อที่3โยนลูกเต๋าที่แตกต่างกัน2ลูก1ครั้ง จงหาความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ ความน่าจะเป็นที่ผลรวมของแต้มได้8ความน่าจะเป็นที่ผลรวมของแต้มเป็นจำนวนเฉพาะ ความน่าจะเป็นของผลรวมของแต้มเป็นจำนวนคู่นะครับ ขั้นแรกนะครับเราไปดูเหตุการณ์ที่เป็นไปได้ทั้งหมดนะครับลูกเต๋ามี6หน้านะครับ2ลูกก็เป็น6คูณ6ได้36เหตุการณ์ นะครับ ถ้าเราสนใจผลรวมของแต้มได้8เราก็ไปดูกรณีย่อยว่าการได้8เกิดขึ้นมีอะไรบ้างนะครับก็มี2 6 3 5 4 4 5 3แล้วก็6 2ครับนับรวมได้5เหตุการณ์ ดังนั้นความน่าจะเป็นของผลรวมแต้มได้8เท่ากับ5ใน36ครับ ต่อไปนะครับผลรวมเป็นจำนวนเฉพาะนะครับผลรวมเป็นจำนวนเฉพาะจำนวนเฉพาะ ที่พิจารณาก็อยู่ในเลข1บวก1เป็น2จนถึง6บวก6เป็น12นะครับใช้จำนวนเฉพาะในช่วงนี้ก็พอเพราะว่าบวกไม่ถึงอยู่แล้วดังนั้นเลขจำนวนเฉพาะที่ใช้ได้ที่น่าเอามาพิจารณาก็เป็น2 3 5 7แล้วก็11นะครับ บวกกันได้2ก็มี1 1กรณีเดียวบวกกันได้3มี1 2 2 1บวกกันได้5มี1 4 2 3 3 2 4 1บวกกันได้7มี1 6 2 5 3 4 4 3 5 2แล้วก็6บวกกันได้11มี5 6กับ6 5นะครับนับรวมแล้วมีทั้งหมด15เหตุการณ์ดังนั้นความน่าจะเป็นที่ผลรวมจะเป็นจำนวนเฉพาะก็เป็น15ใน36หรือว่า5ใน12นั่นเอง คำถามสุดท้ายนะครับ ความน่าจะเป็นที่ผลรวมเป็นจำนวนคู่เราพิจารณานะครับตัวแรก1 1บวกกันเป็นคู่ตัวถัดมา1 2บวกกันเป็นคี่นะครับ1 3เป็นคู่อย่างเงี้ยครับสลับกันยันตัวสุดท้าย5 6เป็นคี่6 6เป็นคู่ดังนั้นก็ จะมีคู่เนี่ยครึ่งหนึ่งครับ ก็คือทั้งหมด18เหตุการณ์ดังนั้นความน่าจะเป็นที่ผลรวมของแต้มเป็นจำนวนคู่ก็เป็น18ใน36หรือเศษ1ส่วน2นั่นเองครับ